กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ในที่สุดผมก็เรียกได้ว่ามาแล้วผมกับ Battle Pass ในซีซั่นที่ แปด Anniversary ครบรอบ สอง ปีของตัวเกม ก็มาดูดีกว่าครับผมว่าการอัปเดตในคราวนี้เนี่ยในเรื่องของ Battle Pass และข้อมูลต่างๆที่อัปเดตเข้ามาในซีซั่นเนี่ยมันจะมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมเข้ามากันบ้างครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูกันเลยเดี๋ยวสำหรับคนที่เพิ่ง login เข้ามาในตัวเกมผมมันจะมีในส่วนของหน้า trailer ภารกิจ mission gameplay ให้เราเนี่ยเล่นอยู่แป๊บหนึ่งครับผมก็พี่ลิงจะไม่ spoil แล้วกันนะว่าใน trailer gameplay มันมีอะไรกันบ้างผมก็ลองเข้าไปเล่นกันดูบอกเลยว่าโคตรมันเลยผมยิงระเบิดเผากระท่อมกันเลยทีเดียวเชียวในตอนช่วงท้ายๆนะโดยใน trailer ภารกิจผมก็จะเกี่ยวข้องกับด่านใหม่ในโหมดของ บี อาร์ กับด่าน Blackout นั่นเอง โดยสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นภารกิจซ้ำครับผมก็แน่นอนว่ากดมาตรงตัวโดรนได้ผมมันจะมีภารกิจให้เราเนี่ยเริ่มซ้ำได้อีกหนึ่งครั้งนะก็อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบเลยว่าอยากจะลองเล่นซ้ำอีกรอบหรือเปล่านะ โดยสำหรับของรางวัลใน Battle Pass ในซีซั่นนี้ผมราคาเนี่ยยังคงเหมือนเดิมกับตัวเล็กอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ครับผมและตัวใหญ่แพ็คพรีเมียมอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ ความแตกต่างของผมก็คือเลเวลของตัว Battle Pass เนี่ยที่จะเพิ่มขึ้นมา สิบสอง เลเวลและของรางวัลพรีเมียมอีก สี่ ชิ้นด้วยกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าซื้อตัวแพ็คใหญ่เนี่ยในส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะปลดล็อกในส่วนของลายมีดมาชิเต้ผมเรียกได้ว่าเฟี้ยวๆเลยนะ อย่างที่สองครับผมกับโปรไฟล์อวตารตัวกัปตัน อย่างที่สามกับกรอบรูปพรีเมียมประจำซีซั่นนี้เป็นของแถมเพิ่มขึ้นเข้ามาแล้วก็ตัวโดดล่อน โดยสำหรับความเห็นของพี่ลิงครับผมใครที่เป็นสายสะสมเนี่ยก็แนะนำว่าเติม เก้าร้อยหกสิบ ไปเลยผมเพิ่มมาอีกนิดเดียวได้ของรางวัลที่เป็นพรีเมียมเพิ่มขึ้นมาอีก สี่ ชิ้น แล้วก็ประหยัดเวลาในการเล่นได้มากกว่าตัวเล็กนะแต่เกิดว่าใครที่มี ซี พี น้อยก็เติมตัวเล็กก็ได้เหมือนกันนะผมอันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดแล้วก็สไตล์การเล่นของแต่ละคนได้เลยนะในส่วนนี้ และแน่นอนว่าก็ถ้าเป็นพี่ลิงครับผมพี่ลิงก็ซื้อตัวแพ็คใหญ่ไปเลยดีกว่าเพราะว่ามันช่วยทำให้เราเนี่ยย่นระยะเวลาในการเล่นลงครับผม ก็มาแล้วผมนะดูในส่วนของรายละเอียดของรางวัลที่ปลดล็อกเริ่มต้นกันดีกว่าว่าจะได้อะไรกันบ้างเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบสามครับผม อย่างแรกเลยผมปลดล็อกหนึ่งในตัวละครใน Battle Pass ผมสาวสวยคนใหม่เอ้ยบอกเลยว่าเฟี้ยวจัดๆก็ได้มาก็ติดตั้งไปเลยวับ ถัดมาผมอันนี้เนี่ยก็เป็น skin ปืนประจำ Battle Pass ผม ก็จะเป็นในส่วนของตัว ซี อาร์ ห้าหก เอ็ม Max ถัดมากับตัว Calling Card ประจำซีซั่นนี้ ถัดมาอีกครับผมก็จะเป็นพวกของรางวัลเสริมต่างๆ อันนี้ก็ขอข้ามเลยกันนะผม กลับมาอีกทีหนึ่งกับหนึ่งในปืน skin บี พี ระดับ Epic ครับผมกับตัว อาร์ ยู เอส เจ็ดเก้า ยู อืมก็บอกเลยว่า skin ของตัวปืน Battle Pass ในซีซั่นนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจหลายๆกระบอกเลยผม แล้วก็ตามด้วยตัวละครอีกตัวหนึ่งครับผมตัวตัว Shepherd อันนี้ก็เป็นพวกของเสริมที่ได้จากการปลดล็อกพรีเมียมแพ็คใหญ่นะ โดยปืนใน Battle Pass ผมก็แน่นอนว่าจะมีทั้งหมด ห้ากระบอกด้วยกันนะผมก็จะมี ซี อาร์ ห้าหก เอ Max ตัว Holger สองหก อาร์ เก้าสิบ ที่เป็นปืนใหม่ ปืน เอ็ม เค ทู แล้วก็ อาร์ ยู เอส เจ็ดเก้า อยู่ทั้งหมด ห้ากระบอกในส่วนของ skin ระดับ Epic โดยสำหรับจุดเด่นของ skin ปืนระดับ Epic ในซีซั่นนี้ผมแน่นอนว่ามันค่อนข้างพิเศษมากๆเลยผมนั่นก็เพราะ scope ของมันเนี่ยจากที่รีบลิงไปดูในส่วนของการ spoil มาส่วนมากครับผมเกือบทุกกระบอกเลยนะ scope ค่อนข้างเป็น scope ที่มองง่ายกว่า iron มาตรฐานมากๆ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าใครที่ปลดล็อกในซีซั่นนี้ไปเนี่ยได้ skin ปืนที่มี iron มาตรฐานเนี่ยดีๆมาใช้งานแทบจะทุกกระบอกที่อยู่ใน ห้ากระบอกนี้เลย ผมก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆไปเลยนะ ในส่วนของการปลดล็อกในเลเวลถัดๆมาผมเลเวลสิบสี่ อันนี้เนี่ยก็จะปลดล็อกในส่วนของ Score Streak ชิ้นใหม่ผม Right Strike เลเวลสิบห้า เป็นท่าอวตารท่าใหม่ผมกับท่ายิง เอส เอ็ม อาร์ เอส อัดลงพื้นแล้วก็เด้งขึ้นมา ในส่วนของ ซี พี ที่วนกลับมาผมก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือ สี่ร้อยสี่สิบ ซี พี เราสามารถใช้ ซี พี ตัวนี้เนี่ยในการเปิดในซีซั่นหน้าได้นั่นเองครับผม ถัดมากับเลเวลยี่สิบเอ็ด ปลดล็อกหนึ่งในปืนใหม่ประจำซีซั่นกับตัวลูกซอง อาร์ เก้าสิบ นะผม ในส่วนนี้เดี๋ยวพี่ลิงก็จะทำคลิปรีวิวให้ด้วยเหมือนกัน ใครสนใจก็รอในคลิปหน้าได้เลยนะ โดยยาวๆอีกทีนึงมาที่เลเวลสามสิบ กับปลดล็อกตัว Holger สองหกครับผมในระดับ Epic เลเวลถัดมา สามสิบห้า กับตัวละครตัวใหม่อีกหนึ่งตัว สี่สิบ เป็น skin ปืน เอ็ม เค ทู สี่สิบห้า เป็นกระเป๋าลายใหม่ประจำซีซั่นนี้ แล้วก็โดดยาวมาที่ ห้าสิบ เลยผมกับตัวละครกัปตันนะผมใน skin ใหม่ ปลดล็อกปืน อาร์ เก้าสิบ ในระดับ Epic ปลดล็อกโปรไฟล์กรอบรูปพิเศษ ปลดล็อกตัวอวตารเชฟเพิร์ดครับผม ของรางวัลนี่บอกเลยว่าแต่ละชิ้นนี่ใครที่เป็นแฟนตัวยงนี่พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะในซีซั่นนี้นะ อัปเดตต่อมากับเนื้อหาใน comics ครับผม อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับในส่วนของแผนที่ใหม่ในโหมดของ Battle Royale ครับผมถึงความเป็นมาว่าทำไมมันถึงมีแผนที่ใหม่ขึ้นมาให้เราได้เล่นกันนั่นเองนะก็ลองเข้ามาอ่านกันได้นะ แล้วก็ถัดมากับตารางอีเวนต์ต่างๆในช่วงนี้ก็เริ่มกับในส่วนของล็อกอินรายวันกันก่อนนะผม ถ้าเกิดว่าเราทำการล็อกอินครบ ยี่สิบสาม วันก็จะได้ตัวละครแก๊สไปเลยแบบฟรีๆสำหรับตัวละครในระดับ Epic ประจำเดือนในซีซั่นนี้ในส่วนของล็อกอิน ในส่วนของ quest หลักประจำซีซั่นก็มีการอัปเดต quest เข้ามาสอง quest นะผมกับ quest ลูกซองปีศาจกับสายฟ้าฟาด หลักๆก็จะปลดล็อกในส่วนของ skin ปืน แอสเวลในระดับ Epic ครับผม skin นี้นี่ สวยดีครับผมเป็น skin ลายผึ้งนะ และเมื่อพูดถึงในส่วนของระบบ skin มาผมแน่นอนว่าอีกหนึ่งระบบใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือระบบ camo โดยสำหรับระบบนี้ผมแน่นอนว่าสำหรับคนที่ทำลายแบบพิเศษเอาไว้ผมอย่างเช่นลาย Gold หรือว่าลายแพลตินัมลายดามัสคัสลาย diamond เนี่ยเราสามารถมาสวมทับกับ skin ต่างๆได้แล้วผมไม่ว่าจะเป็น skin ของตัวปืนในระดับ Epic ระดับ Legendary หรือในระดับ Mythic ครับผมก็สามารถสวมทับกันได้แล้ว จะทำให้ตัวปืนเนี่ยมีลวดลายที่สวยงามแล้วก็โดดเด่นชัดขึ้นมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีในส่วนของ skin ระดับ Epic หรือว่า Rare Legend เนี่ยปลดล็อกแล้วยังไม่พอผมอย่าลืมปลดล็อกในส่วนของ skin ระดับพิเศษด้วยเพื่อทำให้ตัวปืนเนี่ยสวยขึ้นนะ แล้วก็อีกหนึ่งระบบผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามากับค่าความชำนาญการใช้งานของตัวอาวุธครับผม สังเกตได้ว่าทางด้านขวาบนนะผมมันจะมีในส่วนของตัวค่าภารกิจใหม่เพิ่มขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเรากดเข้ามาเนี่ยมันจะมีในส่วนของภารกิจอีเวนต์เสริมครับผมเราจะได้รับของรางวัลตามการปลดล็อกของตัวทักษะนั่นเอง โดยวิธีการปลดล็อกทักษะเนี่ยแน่นอนว่าก็คือการใช้งานของอาวุธชิ้นนั้นๆผมมันจะได้ในส่วนของแต้มประสบการณ์ อี เอ็กซ์ พี พอ อี เอ็กซ์ พี ตัวนี้มากขึ้นเนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของตาระดับครับผมซึ่งตาระดับพวกนี้เนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงไปเกี่ยวกับในส่วนของ rank ที่เราเล่นด้วยครับผมยิ่งเรามี rank เยอะๆสูงๆตาก็จะปลดล็อกแต้มได้มากขึ้นของรางวัลที่เราจะได้ต่อต่อปืนเนี่ยก็จะมากขึ้นตามไปด้วยหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว calling card ประจำปืนกระบอกนั้นๆนั่นเอง ถัดมากับการอัปเดตในส่วนของร้านค้าซีหลักๆเนี่ยก็จะมีของเพิ่มขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ห้า ชิ้นตามนี้เลยนะ ใครเป็นสายสะสมก็สามารถใช้แต้ม C ในการเข้าไปซื้อของกันได้นะ โดยเฉพาะในส่วนของ perk ที่ใครยังไม่ได้ปลดล็อกในซีซั่นก่อนๆหรือพลาดไปเนี่ยก็มาซื้อได้ในร้านค้า C เนาะ ถัดมาในส่วนของอีเวนต์เสริมประจำโหมด Battle Royale ที่อัปเดตเพิ่มขึ้นเข้ามาผมก็จะมีในส่วนของอ่าน comic อันใหม่ มีอัปเดตในส่วนของการเล่นภารกิจในโหมดของด่าน Blackout และทางฝั่งของอีเวนต์ประจำซีซั่นนี้ผมก็เป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวข้องกับด่าน Blackout อีกแล้วผมหลักๆก็คือจะสังเกตว่า minimap ของเราเนี่ยมันจะมีในส่วนของภารกิจต่างๆ โดยภารกิจพวกนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใช้ในส่วนของตัวละครเนี่ยส่งไปเพื่อทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในการทำภารกิจยิ่งเอาตัวละครไปเยอะโอกาสในการทำความสำเร็จในการทำภารกิจเนี่ยก็จะสูงขึ้นนะผมเราจะได้รับในส่วนของตัวไอเทมที่เป็นของรางวัลนะผมเป็นตัวแต้มโดยเจ้าแต้มนี้เนี่ยเราจะสามารถเอามาทำเพื่อแลกในส่วนของไอเทมที่อยู่ข้างล่างได้ผมหลักๆที่เราจะได้อะไรเนี่ยก็จะเป็นพวก skin ของต่างๆตราครบรอบสองปีของตัวเกมที่เป็นในส่วนของตัวสเปรย์แล้วก็ตราครบรอบสองปีที่เป็นส่วนของพวกสติกเกอร์ กรอบรูปครบรอบสองปีของตัวเกมอันนี้บอกเลยว่าเด็ดมากๆเลยผมเป็นของรางวัลพรีเมียมเลยนะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่เป็นของรางวัลใหญ่สุดเนี่ยก็จะเป็น skin ปืน เอ็ม เอ็กซ์ เก้า หนึ่งในปืน meta ยอดนิยมใน patch นี้ผมก็มาเป็นระดับ epic ให้ด้วยเลยสำหรับใครที่อยากได้ได้ skin ตัวปืนระดับ epic เนี่ยก็สามารถปลดล็อกฟรีๆได้เลยจากกิจกรรมตัวนี้นะ ในส่วนของตารางอัปเดตประจำซีซั่นครับผมก็ในช่วงประมาณต้นเดือนหน้าผมก็คือวันที่หนึ่งเดือนสิบเนี่ยก็จะมีอีเวนต์ครบรอบสองปีเข้ามาอีกรวมถึงกิจกรรมที่จะแจกในส่วนของปืน พี พี สิบเก้า รายใหม่ที่เราเนี่ยทำการโหวตมาแล้วก็จะมีพวกกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาในเร็วนี้ผมก็รอติดตามกันได้เลยสำหรับครบรอบสองปี โดยหน้าต่างนี้ผมมันจะมีทางด้านซ้ายล่างเนี่ยที่เราสามารถกดล็อกอินรับของรางวัลที่เป็นตัวตารายวันได้ผมอันนี้เนี่ยเป็นอีเวนต์สำคัญที่จะใช้ในงานในช่วงของตัวเกมครบรอบสองปีนะก็อย่าลืมกดรับกันให้ครบทุกวันด้วยนะ แล้วก็ถัดมากับการอัปเดต rank ซีซั่นใหม่กับซีซั่นที่สี่ผมก็เริ่มให้เราเนี่ยสามารถลงเล่นกันได้แล้วผมก็ถึงเวลาในการไต่ rank ใหม่กันได้แล้วเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยในการเล่น rank เนี่ยก็จะคึกคักนิดนึงครับผมเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมาคา rank มาในช่วงของ rank ต้นๆกันนะก็ต้องเล่นแบบระมัดระวังนิดนึงในส่วนของซีซั่นนี้ก็ของรางวัลเนี่ยก็ยังคงเด็ดๆโดนๆเหมือนเดิม โดยในส่วนของรางวัลนะผมก็จะมีตัวละครปืนใหม่มีดคาลัมบิดชามลายสเก็ตบอร์ดแล้วก็กระเป๋าใหม่ประจำซีซั่น แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดต patch ล่าสุดของ Battle Pass ในซีซั่นที่ แปด Anniversary ครบรอบ สอง ปีของตัวเกมครับผมสำหรับเพื่อนๆนะผมที่รู้สึกยังไงบ้างสำหรับ patch ใหม่นี้เนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยบอกพี่ลิงกันได้นะที่ใต้ description นั่นเองนะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ